เรามาดูวิธีเผาข้าวหลามแบบไม่ยากนะครับ หลายๆท่านก็คงได้รับประทานข้าวหลามกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตพี่ก็ถ่ายข้าวหลามหน่อย นี่ฮะ วิธีปอกข้าวหลามของพี่เขาง่ายมากนะครับ ผมได้เห็นแล้วผมเออ เป็นไอเดียแบบง่ายๆนะครับเนี่ย หลายๆท่าน ซื้อมาไม่ไม่ได้ ให้พ่อค้าเขาปอกให้ก่อนนะครับ เราเอามาทุบก็ข้างในก็จะเละหมดนะฮะ
ใช่ครับถ้าค้อนทุบแบบข้างในเละครับ
ใช่ครับมันก็ จะเสียคุณค่าทาง การรับประทานข้าวหลามนะครับ ผมได้มาเจอพี่เขา มาอุดหนุนนะฮะ ข้าวหลามเจ้านี้อร่อยนะฮะ ก็อยู่แถวแถว วัดนาวงนะฮะ เจ้านี้
ผมจะข้าวเหนียวขาวให้นะครับ
ก็ชื่อว่าข้าวหลาม ลาดยาวนครสวรรค์สูตรโบราณ หอมหวานมันอร่อยนะครับ คุณแม่บ้านผมก็มาอุดหนุนนะฮะ เป็น วิธีปอกข้าวหลามได้ ไวมากนะครับโดยที่ไม่ยังไม่ได้ออกจากจากกระบอกนะครับ นะฮะอร่อยมากนะครับเจ้านี้ ก็อยู่แถวแถว นาวงประชาพัฒนา ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในที่มาจำง่ายๆก็คือหน้าบิ๊กซีนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือในส่วนที่ว่า ยังไม่สุกนะครับคือกำลัง กำลังอยู่กับไฟนะฮะ เตาแบบนี้นะครับก็ดีนะฮะ ไม่ค่อยมีควันเท่าไหร่ ส่วนมากที่เราได้เผากันเองนะครับตาม ตามบ้านตามบ้านนอกเรานะครับก็ ส่วนมากกระบอกนี่โหดำไม่ตอตะโกนะฮะ เพราะเรา อ่าไม่ไม่ได้เช็ดนะครับเพราะว่า สูตรของแต่แต่ละท่านจะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่สูตรนี้ผมเคยมาซื้อรอบนะครับอร่อยมากครับ ติดใจก็เลย แวะเวียนมาอุดหนุนอีก ก็ใส่ถุงให้ผมไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นี้ผมก็จะรับ เพื่อนำไปรับประทานแล้วนะครับกลับบ้านนะท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาแถว นาวงประชาพัฒนา ยี่สิบเอ็ด นะครับ เขตดอนเมืองนะฮะตรงข้ามบิ๊กซีก็สามารถมาอุดหนุน ข้าวหลามของพี่เขาได้นะครับรสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ ครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ผมขอนะครับ
ท่านใดที่เนาะผ่านไปผ่านมา
ครับ ครับ
ก็สามารถแวะมาอุดหนุนข้าวหลามของพี่เขาได้นะครับ
ครับ
พี่ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่ข้าวหลามสุกตั้งแต่สองโมงเช้าครับ
แปดโมงนะฮะ
ครับแปดโมงครับ
ถึง
ถึง เอาแค่หมดครับ ประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆนะครับ
<laughs> นะฮะเจ้านี้อร่อยมากนะข้าวหลามนะฮะ
ครับ
อ่าท่านใด อยากลองชิมรสชาตินะฮะ อันนี้พี่เขาทำสด
ของเพิ่มนะครับ
ๆมีทั้งข้าวหลามอ่า ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวดำเนาะ
ครับมีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวครับ
เหนียวขาว ก็ ผมเห็นแล้วสะอาดด้วยนะครับเจ้านี้
เอาหน้าเข้ามาแสดง
โอ้โหเนี่ยฮะ สะอาดนะฮะ โอเค อ่าท่านใดที่อ่าจะมาอุดหนุนนะก็มีสองสาขาเนาะ
ครับสองสาขาครับ
ตรงนี้ก็เป็นสาขา
นี่สาขาดอนเมืองณวัดวัดนาวง
นะวงพัฒนา ยี่สิบเอ็ด นะฮะ
ครับครับ
ตรงข้ามบิ๊กซี
ครับ
และอีกหนึ่งสาขาแล้วครับพี่
อีกสาขาอยู่ปทุมสายในหน้าวัดน้ำวนครับ
อ๋อหน้าวัด
ครับหน้า หน้าวัดน้ำวนครับ
หน้าวัดน้ำวนนะครับ
ครับครับ
ครับท่าน
อยู่ตรงข้ามเซเว่นนะครับ
อ่าฮะนะฮะพี่เขาก็มีสองสาขานะครับสำหรับ ข้าวหลามแสนอร่อยนะ ก็คือ ข้าวหลาม ลาดยาวนครสวรรค์ สูตรโบราณ หอมหวาน มัน อร่อยนะครับ ท่านใดที่ได้มารับประทานแล้ว ก็จะติดใจนะครับ ตอนนี้คือหมดแล้วนะครับสำหรับล็อตแรกนะครับที่ ที่เขาได้เผาเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็มาอุดหนุนหมดแล้วตรงนี้นะฮะ ก็เหลือนู่นนะฮะที่กำลัง เรียงแถวอยู่นะครับก็คงจะ น่าจะไม่เกินเที่ยงวันนะคงจะ ก็คงจะหมดนะฮะ ก็มี สินค้าดีๆนะครับอาหาร ของอร่อยอร่อยนะครับก็เราก็นำมาฝากกัน ให้กับหลายๆท่านที่ผ่านไปผ่านมาได้ซื้อไปฝากกับเพื่อนๆหรือว่า พี่ๆน้องๆนะครับได้ รับประทานกันนะฮะ นี่ก็คือข้าวหลามที่ กำลังวางขายอยู่ใน ตอนนี้นะครับ ก็มัด บางก็มีสี่กระบอกด้วยก็มีนะครับ บางบางชุดก็มีห้ากระบอกนะครับ แต่กระบอกอาจจะเล็ก
แต่แน่น
แต่ เต็มไปด้วยความอร่อยนะครับเนี่ย แล้วเราก็มาดูนะครับว่า ข้าวหลามเนื้อเยื่อเป็นแบบไหนฮะนี่ฮะ อ่านี่ฮะ หอมหวานมันอร่อยนะครับข้าวหลาม เจ้านี้นะครับผมรับประทานประจำนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็ แวะแวะมานะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับ อันนี้คุณคุณภรรยาของคุณพี่กันนะครับนี่ฮะ แม่ค้าใจดีด้วยนะครับพ่อค้าด้วยฮะก็ใจดีด้วยกัน
ว่าแล้วมันลูกถามหาลูกให้ลูกดูใหญ่เลยมีไหมลูกมีไหมเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรเพราะเราไม่ได้มาด้วยไง มาบ่อยๆก็แบบถ้าลงแล้ว
ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ครอบครัวสายบุญออนทัวร์นะฮะมา ซื้อข้าวหลาม ของพี่เขานะฮะ เป็นข้าวหลาม ลาดยาวนครสวรรค์นะครับ เป็นข้าวหลามที่อร่อยมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ